กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 เปิดการฝึกเรือลาดตระเวนทางยุทธวิธีของหน่วยปฏิบัติการลาซูที่ดูแลพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซีย นอกจากภารกิจเพื่อความมั่นคงแล้วก็มีขีดความสามารถในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วย ติดตามกับคุณฐปณี เอียดศรีชัยครับ
การฝึกเรือลาดตระเวนทางยุทธวิธีของหน่วยลาซู กองกำกับการตชด 44 ในวันนี้ จะมีการนำเรือยางขึ้นเฮลิคอปเตอร์ค่ะ เพื่อที่จะนำเรือยางนั้นไปทิ้งในพื้นที่เป้าหมายนะคะ โดยหน่วยลาซู 8 นายค่ะ จะมีการนำเรือยางลงไปประกอบในน้ำนะคะ ซึ่งถือเป็นพื้นที่ที่ ใช้ในกรณีการช่วยเหลือประชาชนหากเกิดเหตุประสบภัยในพื้นที่ห่างไกลหรือเกิดเหตุฉุกเฉิน และจะใช้ในการลาดตระเวนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งถือเป็นหน้าที่รับผิดชอบของหน่วยลาซูนะคะซึ่งเป็นการดูแลพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ การฝึกจะเริ่มต้นจากเฮลิคอปเตอร์กองบินตำรวจนำชุดปฏิบัติการลาซู 8 นาย พร้อมเรือยางไปยังพื้นที่เป้าหมายบริเวณอ่างเก็บน้ำเขื่อนบางลางอำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา จำลองสถานการณ์หากเกิดเหตุอุทกภัยในพื้นที่ห่างไกล ไม่สามารถนำรถยนต์เข้าถึง และการเดินทางด้วยเรือใช้เวลานาน การใช้อากาศยานเฮลิคอปเตอร์เพื่อส่งเจ้าหน้าที่ พร้อมอุปกรณ์เรือยางทำให้เข้าถึงพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว หน่วยลาซู กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 จึงฝึกมาเป็นพิเศษ เพื่อปฏิบัติการทางอากาศ ทางน้ำ และทางบก เมื่อถึงพื้นที่เป้าหมาย เจ้าหน้าที่ตชด.จะทิ้งเรือยาง และทำการ free jump ลงจากเฮลิคอปเตอร์ในระดับความสูงเพียง 12 ฟุต เพื่อลงไปประกอบเรือภายใน 6 นาที ซึ่งทั้งสองชุดสามารถทำได้อย่างแม่นยำ สามารถเริ่มปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ ทั้งเป็นเรือพายและติดตั้งเครื่องยนต์
อันนี้คือบุคลากรของตำรวจตระเวนชายแดนกองกับ 44 นะครับซึ่งจบหลักสูตรลาซูนะครับลาซูก็คือ Long Range Surveillance Unit นะครับ หรือหน่วยเฝ้าตรวจระยะไกลทิ้งลงไปแล้วนะครับน้องก็จะ free jump ลงไป แล้วก็ไปแกะเชือกออกแล้วก็ใช้ขวดอากาศ กางเรือออกแล้วใช้ขวดอากาศใช้ขวดคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย อัด ให้เรือพองเรือก็กางตัวออกมาแล้วก็จะพลิกเรือกลับพลิกเรือเอาน้ำออกแล้วก็จะพลิกเรือ หงายขึ้นมาแล้วก็น้องบุคลากรทั้ง8คนที่อยู่แต่ละลำเนี่ยนะฮะก็จะขึ้นเรือพายมาแล้วติดเครื่องยนต์เอามาติดเครื่องยนต์ เรือที่ท่าน้ำแล้วก็สามารถออกปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติ
สำหรับเรือยางโซดิแอค2ลำนี้ กองกำกับการตชดที่ 44 ได้รับบริจาคเพื่อนำมาปฏิบัติงานเป็นชุดแรก สามารถเพิ่มขีดความสามารถให้ตำรวจตชด.ที่ต้องดูแลพื้นที่เขื่อนบางลาง ป่าฮาลาบาลา แนวชายแดนไทยมาเลเซีย ทั้งเขตจังหวัดยะลาและนราธิวาส รวมถึงพื้นที่แม่น้ำสำคัญต่างๆ ซึ่งถือเป็นพื้นที่ความมั่นคงที่ถูกใช้เป็นพื้นที่หลบหนีของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบวันนี้จึงมีการจำลองเหตุการณ์ในการลาดตระเวนทางเรือ เป็นการตรวจค้นเรือต้องสงสัยด้วย พลตรีสุภโชค ทวัฒพีรชัย ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลา ชื่นชมความสามารถของหน่วยลาซู ที่มีศักยภาพทั้งการดูแลความสงบเรียบร้อย และการช่วยเหลือประชาชน
ความร่วมไม้ร่วมมือกับพี่น้องประชาชนหลังจากที่เรา ลาดตระเวนแล้วก็พบปะเยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็ทำให้สกัดกั้น กลุ่มที่เขาจะมา ซ่องสุมข้างในเนี่ยนะครับแล้วก็ชาวบ้านให้ความร่วมมือฝึกตชดจริงๆก็อยากจะพัฒนาเพราะว่าเนื่องจากว่าเราเป็นหน่วยรบขนาดเล็กนะครับดังนั้นเราก็เลยพัฒนาให้มีขีดสามารถความสามารถ ให้ทุกๆมิตินะครับเพราะว่าเราเป็นลักษณะ เราไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นรบแบบกองโจรนะ
หน่วยปฏิบัติการลาซูของตชด 44 ตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2552 เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการทางน้ำของตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และได้ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยมาหลายครั้ง ทั้งในพื้นที่จังหวัดยะลา จังหวัดสงขลา และเหตุอุทกภัยที่อำเภอพูนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี การฝึกซ้อมครั้งนี้จึงถือเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดเหตุอุทกภัยด้วย ฐปณีเอียดศรีชัยข่าว 3 มิติรายงาน